Genesis GV เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ได้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากในวงการรถยนต์หรู เอส ยู วี ไฟฟ้าที่กำลังมาแรง ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานความหรูหราความล้ำสมัย และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอย่างแท้จริงรถคันนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นเรือธงในกลุ่มรถ เอส ยู วี ของค่าย Genesis และมุ่งเน้นตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการสมรรถนะความสะดวกสบาย และความหรูหราที่สมบูรณ์แบบที่สุดการออกแบบภายนอกของ GV เก้าสิบ นั้นเน้นความใหญ่โต และมีมิติที่สง่างามเส้นสายถูกออกแบบ ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยกระจังหน้าแบบปิดทึบที่เป็นเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้าพร้อมไฟหน้าเลดแบบ quad lamp ที่สื่อถึงดีไซน์เฉพาะตัวของแบรนด์มิติของตัวรถยาว และกว้างกว่ารุ่นก่อนหน้า ช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้กว้างขวางรองรับการใช้งานทั้งครอบครัวและผู้บริหารที่ต้องการความสะดวกสบายระดับสูง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียมเบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิ และนวดได้ทุกตำแหน่งคอนโซลกลางออกแบบอย่างหรูหรา พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่เกือบ ยี่สิบ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำระบบไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ปรับได้หลายโทน สีทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย และความรู้สึกเหนือระดับเบาะแถวที่ สาม สามารถปรับและพับเก็บได้ง่าย เพื่อความยืดหยุ่น ในการใช้งานทั้งคนและสัมภาระในด้านสมรรถนะ GV เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพลตฟอร์มไฟฟ้าใหม่ล่าสุดของ Genesis ที่สามารถติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงทำให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งและด้วยเทคโนโลยีการชาร์จ เร็วแบบ แปดร้อย โวลต์ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายค่ายได้ ณสมรรถนะการขับขี่มีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อย แรงม้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่สามารถกระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจ ในทุกสภาพถนนอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาประมาณ สี่จุดห้า วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมไฟฟ้าปรับระดับอัตโนมัติเพิ่มทั้งความนุ่มนวลและการทรงตัวที่มั่นคง ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย GV เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ติดแบบแปรผันระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบตรวจจับคนเดินถนน และจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ที่ช่วยให้การจอดรถปลอดภัย และง่ายขึ้นระบบช่วยเปลี่ยนเลนและควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางอย่างแม่นยำ ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทั้งในเมือง และการเดินทางไกลอีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการรวมทั้งมีผู้ช่วยเสมือนที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงหลายภาษาช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารใช้งานรถได้สะดวกสบายมากขึ้น GV เก้าสิบ ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนโดยไอ ใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุจากธรรมชาติในการตกแต่งห้องโดยสาร เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ขณะเดียวกันยังไม่ละทิ้งความหรูหราที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Genesis ทั้งหมดนี้ทำให้ จี วี เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ไฟฟ้าระดับหรูที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัย และความหรูหราสุดพรีเมียม Genesis GV เก้าสิบ ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และความหรูหราที่แท้จริงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนื้อหาด้านยานยนต์ และไม่อยากพลาดรีวิวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามไปที่แสบ